ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นสภาพของกีตาร์นะครับ ที่เราได้เอามานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู ตำหนิและข้อบกพร่องของ กีตาร์ตัวนี้ก่อนที่เราจะทำการ setup และ Modify นะครับ นี่ก็เป็น Headstock นะครับ หัวแล้วก็ลูกบิดนะครับ ก็ เป็นคอดาวนะครับ รุ่นนี้ก็สีขาวเหมือนกับของพิเศษครับ Richie Smola นะครับ แต่เป็นของยี่ห้ออื่นนะครับ นี่ปิกอัพนะครับ เป็น single coil ทั้งหมด สาม ตัวนะครับ แล้วก็นี่เป็น bridge นะครับ ส่วนเป็น bridge นะครับ นี่ก็เป็น ที่เสียบสายนะครับ <coughs> นี่ selector switch นะครับ ปรับได้ ห้า ทาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ หัว selector ไม่มีนะครับ ตัวนี้เราต้องหามาใส่เพิ่มนะครับ แล้วก็มาดูครับ volume นะครับ ตัวนี้ volume volume หลวมนะครับ บิดโยกได้นะครับ แต่ว่าได้ทำการลองเช็ค เสียบกับตู้แอมแล้วนะครับ ก็ยัง เสียงยังดังปกติทุกตำแหน่งทุกคอยนะครับ ปรับ selector ได้ ห้า ระดับอย่างปกติเหมือนเดิม แต่ว่าตัวนี้คือหลวมนะครับ ต้องทำการปรับนะครับ แล้วก็หัวลูกบิดนี่ก็ ค่อนข้างจะ เปลี่ยนสภาพนะครับ บิดเบี้ยวนะครับ แล้วก็เป็น ตัวโทนก็ยังหมุนได้ปกตินะครับ ก็ยังมีสภาพดีนะครับ ก็ อันนี้เราก็ต้องทำความสะอาดหมดนะครับ เราจะทำการ setup นะครับ Sonax นะครับ ฉีดไว้นะครับ แล้วก็ fret นะครับ สายที่ ดังนะครับ รู้สึกว่า สายจะ ติด fret นะครับ มีเสียงบลัดนะครับ เราต้องทำการแต่งขันคอนะครับ แล้วก็ปรับระดับอีกนิดนึงนะครับ ก็ เป็นพื้นฐานของกีตาร์ตัวนี้นะครับ สายนะครับต้องทำการถอดและเปลี่ยนชุดใหม่นะครับ ก็ มาดูด้านหลังกันครับ เป็นกีตาร์ที่เรา เอามา set up นะครับ ด้านหลังนะครับ ฝาปิดไม่มีนะครับ ฝาปิดไม่มีครับผม ตัวนี้ มีรอยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ขัดขั้นแรกนะครับ ขัดเงาก่อนนะครับ ขัดให้เงานะครับ แล้วค่อยมา เซตนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลงมือกันนะครับ นี่เป็นภาพก่อนที่เรา จะ ทำการตกแต่งและ modify แล้วก็ขัดเงานะครับ เดี๋ยว หลังจากนี้จะมาดูอีกทีนึงนะครับ เราจะขั้นตอนนี้เราจะ ไม่เปลี่ยนอะไรนะครับ เราจะทำการ ฉีดน้ำมันโซนิกไล่สนิม แล้วก็ขัด body คอกีตาร์ให้ อยู่สภาพ ขัดฝุ่นขัดอะไรออกนะครับ ก็เดี๋ยว ขั้นที่ต้อง set up นี้เราจะมาถ่ายกันอีกทีนะครับ ท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ทำการปลดสายออกแล้วนะครับ แล้วก็ ปลดหย่องออกมาแล้วนะครับ ได้ทำการ เอาน้ำยาน้ำมันโซนิกนะครับ ฉีดไว้ หัวน็อตทุกตัวนะครับ ให้ขันออกนะครับ เพื่อเราจะได้ เปิดออกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ทิ้งไว้แบบนี้นะครับ แล้วเราจะมาทำการขัด body นะครับ มาดู fret นะครับ นี่นะครับ fret เดี๋ยวต้องมีการ ใช้กระดาษทรายถูแล้วก็ขัดนะครับ ตำแหน่ง fret นะครับ เริ่มจะสึกแล้วเหมือนกันนะครับ ก็ยังใช้การได้อยู่นะครับ แต่ว่า ก็ คงจะ ในน็อตขันกอ เราก็ฉีดน้ำมันโซนิกไว้แล้วนะครับ ลูกบิดทุกตัวครับผม เดี๋ยวมาทำการ ขัดกันนะครับ หลังจากนี้นะครับ เองนะครับ สภาพด้านหลังของกีตาร์นะครับ เราก็ทำการ ฉีดโซนิกแล้วนะครับ ก็มีร่องรอยนิดนึงนะครับ คอก็ ปกตินะครับ ลูกบิดทางเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ขัดให้เงานะครับ ก็มาดูกันลูกบิดตัวนี้รวมๆอยู่นิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวต้องแก้ไขนะครับ ครับ หลังจากที่ทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้ทำการขัดนะครับ ไปรอบแรกแล้วนะครับ น็อตทุกตัวทำการฉีดโซนิกนะครับ จะเห็นว่าความสะอาดเพิ่มขึ้นครับ ดูนะครับ สวิตช์ตัวนี้ก็ไม่ไม่หลวมแล้วนะครับ ใช้ได้เลยครับ ก็ fingerboard นะครับ ขัดแล้วนะครับ อันนี้หัวนะครับ ลูกบิดขัดไว้หมดแล้วนะครับ รอบแรกนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับ การขัดเงารอบแรกแล้วก็ เซตนะครับ ก็เดี๋ยว จะเป็นการ ขัดอีกสักครั้งหนึ่งครับ เพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็ ทำการ set up อย่างอื่นนะครับ ตอนนี้ body ก็ ทำความสะอาดขัดเงาเรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพเหมือนใหม่เลยครับ โอเคนะครับ สำหรับมือกีตาร์มือใหม่นะครับ เราก็สามารถที่จะทำความสะอาดและเซตกีตาร์ของเราง่ายๆได้ด้วยตัวของเราเองนะครับ นี่ก็เป็นกีตาร์ที่ทำการ เซตและก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ รอที่จะ ใส่สายและก็ลองเสียงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ เสร็จภารกิจใน อี พี แรกนะครับสำหรับ กีตาร์โมดิฟาย นะครับ แล้วติดตามลุ้นกันต่อว่าเสียงกีตาร์ตัวนี้จะเป็นอย่างไร อี พี หน้าครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมและติดตามครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ